การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าใหญ่ มีหมูครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ท่ามกลางความร่มรื่น ลูกหมูตัวเล็กที่สุดในครอบครัว ชื่อว่าอูดดี้ แม้ว่าอูดดี้จะตัวเล็กและผิวชมพูอ่อนเหมือนพี่น้องคนอื่น แต่เขากลับแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ขณะที่เหล่าหมูในหมู่บ้านชอบนอนตากแดด คลุกโคลนและอยู่อย่างสบายๆ อูดี้กลับลุกขึ้นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความใฝ่รู้และความขยัน ชาวบ้านและสัตว์อื่นๆ มักแอบซุบซิบเสมอเมื่อเห็นอูดี้ทำงาน
ดูเจ้าหมูนั่นสิ ไม่รู้จักพักผ่อนเอาเสียเลย
ระวังเดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไปนะ อูดดี้
แต่เสียงเหล่านั้นไม่ได้ทำให้อูดดี้ท้อถอย เขามีความฝันจะทำให้หมู่บ้านมีผักผลไม้สดใหม่ไว้กินเอง เขาสังเกตว่าหมู่บ้านยังขาดอาหารดีๆ อุดดีจึงตั้งใจจะเป็นหมูนักปลูกผักที่เก่งที่สุดในโลก เช้าวันหนึ่ง ขณะที่หมูตัวอื่นยังหลับ อูดดี้แบกจอบเล็กๆ ไปยังที่ดินรกร้างท้ายหมู่บ้าน เขาขุดดิน ถางหญ้า พรวนดิน แบบไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เหงื่อไหลอาบแก้ม แต่รอยยิ้มของเขากลับสดใส อูดดี้ยังไปขอคำแนะนำจากลุงกระต่ายสูงวัยเรื่องพันธุ์พืช และเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักจากป้าเป็ดใจดี ตลอดหลายสัปดาห์ อุดดี้ยังคงตื่นแต่เช้า มาดน้ำ ใส่ปุ๋ย ดูแลต้นกล้า ไม่ว่าวันนั้นจะร้อนหรือฝนตก พี่น้องของเขาบางครั้งก็หัวเราะเยาะๆ ดูสิ อูดดี้มัวแต่ขุดขุดดิน กลับบ้านเลอะเทอะทุกวัน แต่อูดดี้ไม่เคยย่อท้อ เวลาไม่นานต้นกล้าเขียวๆของอูดดี้ก็เติบโต แปลงผักของเขาเต็มไปด้วยแครอทสีส้ม มะเขือเทศแดง ผักกาดหัวขาวอวบอ้วน พืชผักของเขาไม่เพียงสวยงาม แต่ยังอร่อยสดใหม่ไม่เหมือนใคร ชาวบ้านและสัตว์ต่างๆ ครั้นได้เห็นต่างอึ้งในความสำเร็จ
โอ้โห ผักของอูดี้ดูน่ากินจัง ลุงวัวร้อง
แบ่งให้ชิมหน่อยได้ไหม ป้าไก่ขออย่างเกรงใจ
อูดี้แบ่งปันผักต่างๆ ให้ทุกคน สัตว์ในหมู่บ้านเริ่มหลั่งไหลมากินผักผลไม้ของเขา ทุกคนต่างชื่นชมในความขยัน เจ้าหมูอูดีจอมขยัน กลายเป็นคำที่ใครๆเรียกด้วยความทึง การทำงานหนักของอูดดี้ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตเขา แต่ยังเปลี่ยนชุมชน เขาเริ่มขยายพื้นที่ปลูก สอนสัตว์อื่นๆ ให้ปลูกผัก ทำปุ๋ยสูตรใหม่ ทำให้หมู่บ้านอุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดแคลนอาหารอีกต่อไป ในที่สุดอูดดี้กลายเป็นหมูที่ทุกคนเคารพรัก พี่น้องของเขาก็หันมาเรียนรู้ปลูกผักตามรอยอูดดี้ ความสุขของเขาเกิดจากการได้ทำสิ่งที่รัก และส่งต่อประโยชน์แก่ผู้อื่น เรื่องราวของเจ้าหมูอูดี้จึงสอนให้ทุกคนรู้ว่า หากเราขยัน อดทน และมีความมุ่งมั่น ไม่ว่ายากแค่ไหน วันหนึ่งความสำเร็จย่อมเป็นของเรา เหมือนดังที่เจ้าหมูอูดี้เปลี่ยนโลกใบเล็กๆ ด้วยสองอุ้งเท้าที่ไม่เคยหยุดลงมือทำ